สามร้อยมั้งเนี่ย สามร้อยห้าสิบมั้งกระบอกเนี่ยสิบแปดเค ไก่ตัวนี้ไม่แพงห้าสิบบาท พี เอ็น ซี กระบอกนี้รู้สึกว่าจะซื้อมาจาก น้าบอยนะน้าบอยปืนจีนนะครับตัวนี้เป็น พี ศูนย์ แปด นะครับมือสองที่ได้มาจากบางค้านะแพงไหมดูราคาดิ ก็สวัสดีครับ TaLk BB Gun อี พี นี้ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ ของเล่นของสะสมที่เรามีตอนนี้นะครับ ก็ ดูเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะเป็นการพูดคุยนะครับว่าซื้ออะไรมาบ้างแล้วเงี้ยสำหรับคนที่แบบ เล่น BB Gun มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็ไม่ไม่ระยะหนึ่งหรอกก็นานแหละสามปีประมาณเนี้ยสามสี่ปีนะครับ เราต้องมีอะไรบ้างนะ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า มันมีทุกอย่างนะยกเว้นตังค์นะ <laughs> เพราะว่ามันเปลืองตังค์มากนะครับเราเล่น BB Gun อะ แต่ก็ เป็นความชอบเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้พามาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับตกแต่งนะบางทีเราไม่ได้ซื้อแค่ตัวปืนนะครับมันจะมีของตกแต่งอะไรพวกนี้ด้วยนะที่มันตามมานะครับอย่างที่เราเห็นอยู่นี่ก็จะเป็นล็อกแซกทหารนะครับ ล็อกแซกทหารอันนี้ก็เป็นเป็นของเราเองนะตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้วอะ ตั้งแต่ช่วงเป็นทหารนะครับ เวลาปลดประจำการแล้วพวกนี้เขาก็จะเอามาขายเลหลังนะเราก็สามารถซื้อมาเก็บไว้ได้นะครับไอ้ล็อกแซกตัวเนี้ยมัน มันจุของได้เยอะนะประมาณยี่สิบโลเลยนะครับเราเห็นแบบกระเป๋าเล็กๆแบบเนี้ย ใช้จุเครื่องสนามของกินอะไรพวกเนี้ยได้เยอะมากนะ แล้วมันก็ทนมากนะครับอันเนี้ย ที่อยู่กับเราเนี่ยประมาณ เกือบยี่สิบปีนะแต่ว่าอายุมันมากกว่านั้นนะ เนี่ยสภาพมันยังแบบมันก็ยังใช้ได้อยู่นะแต่ว่ามัน มันเก่ามากแล้วนะครับมันเหนื่อยแล้ว <laughs> ให้มันพักดีกว่า แล้วก็ที่เห็นข้างๆก็จะเป็น สายเก่งนะครับ สายเก่งเวลาใส่แล้วก็จะเก่งไม่ใช่นะ <laughs> ชื่อจริงๆมันคือสายโยงบ่ามั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ มันต้องใช้คู่กับเข็มขัดสนามนะครับ อันนี้เป็นของ ยู เอส ด้วยเนี่ย ว้า โคตรทนอ่ะอันเนี้ย แต่ตัวเข็มขัดหายไปไหนเราก็ไม่รู้นะ นานแล้ว ย้ายบ้านแล้วก็หายไป เมื่อก่อนเราจะมีพวกซองกระสุนใส่แม็ก เอ็ม สิบหก ด้วยนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าอยู่ไหนแล้วนะ เนี่ยก็เหลืออยู่แค่นี้นะ ที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ ก็เก็บไว้วางโชว์ได้สวยๆนะ ถัดมาก็จะเป็น อันนี้เราซื้อมาตกแต่งนะครับ อันนี้เป็นไฟแช็กนะครับ ระเบิดไฟแช็ก ไฟฟู่นะ ก็เอาไว้ห้อยให้มันเข้ากับพื้นที่นะครับ ให้มันสวยๆเนาะ ส่วนตัวนี้เป็นดาบปลายปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด นะครับ อันนี้เป็นของจริงนะ คมนะ ตอนแรกว่าจะลองซื้อมาติดกับ เอ เค บี บี Gun นะ แต่ใส่ไม่ได้นะครับ ไอ้ตัวนี้มันมันเล็ก รูมันเล็กนะครับ มันก็เลยใส่ไม่ได้เนาะ อันนี้ก็เป็น เอ็ม เค วัน ตัวแรงนะตัวเนี้ย ยิงดีด้วย แรงด้วย ราคาไม่แพงด้วย เนี่ยโคตรชอบเลย เราออกมายิงเล่นนะ ก็เลยแขวนไว้แบบนี้นะครับ ส่วนไอ้กระสุนตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ มันเป็นกระสุนแบบตกแต่งของ เอ็ม สองสี่เก้า อ่ะ ราคาแพงนะตัวเนี้ยประมาณ ห้าร้อย ห้าหกร้อย ประมาณเนี้ยแพงอยู่ เห็นมันสวยดีก็เลยซื้อมาไว้นะครับ ห้อยอย่างนี้แหละ ไม่ได้ใช้อะไรหรอก <laughs> ฝั่งนี้ก็จะเป็นหน้ากากนะครับ ใส่แล้วก็จะกาก ไม่ใช่ <laughs> หน้ากากไว้กันกระสุนเวลาเรายิงบีบีกันอ่ะ ถ้าเราไม่อยากใส่แว่นเราก็ใส่หน้ากากแบบนี้ก็ได้ ก็เท่ดีนะ แล้วก็เป็นแก๊สกระสุนนะครับ แก๊สกระสุนบีบีกัน ที่เราซื้อมาเล่นนะ อันนี้ก็เลยอยู่แค่นี้นะครับ ข้างล่างนี่คือแก๊สที่หมดแล้วนะ สามกระป๋องนี่คือหมดแล้ว หมดแล้วเก็บไว้ทำไม หมดแล้วก็ จะเอาไว้อัดพวก เวลาเรายิงแล้วแก๊สมันหมดจากแมกกาซีนน่ะ เราก็ใช้ไอ้แก๊สเก่าอะ แรงดันมันจะน้อยนะครับ เราก็อัดเข้าไปนิดนึงได้นะ ถ้าเราไปใช้แก๊สใหม่อัดอะแรงดันมันจะเข้าไปในแม็กเยอะนะครับ ก็เป็นกระสุนอะไรพวกนี้เนาะที่เราซื้อมาเล่น ก็อย่างที่เราเคยบอกนะ ถ้าเราจะเล่นบีบีกันอะเราต้อง ใช้แก๊สสองกระป๋องนะ ต่อกระสุนหนึ่งถุงแบบนี้นะครับ ต้องใช้แก๊สสองกระป๋องถึงจะยิงหมด แก๊สกระป๋องเดียวยิงไม่หมดนะ กระสุนสี่พันนัดอะต้องใช้สองกระป๋อง ยิงกระสุนแล้วก็เยอะมากเลย เราก็ไม่ค่อยได้ยิงนะช่วงนี้ ช่วงปลายปลายปีงานก็จะเยอะนะ ก็ไม่ค่อยได้ยิงอะ พอเราซื้อ แก๊สซื้ออะไรมาแล้วนะครับ สิ่งที่ตามมาก็จะเป็นพวกอุปกรณ์อะไรพวกนี้นะ ยิ่งเรามีปืนหลายรุ่นหลายกระบอกหลายแบบเนี้ย มันก็อุปกรณ์จะยิ่งเยอะตามนะครับ อย่างไอตัวชั้นบนตรงนี้ก็จะเป็นเอกสารพวก blank gun อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็อะไหล่ต่างๆนะ อันนี้เป็น magazine ของ Snow Wolf นะ ข้างในก็จะเป็นปลอกกระสุนนะครับของวินกันปลอกสำรองอะ ข้างล่างอันนี้ก็จะเป็น แบตเตอรี่นะครับ ที่ชาร์จแบตอะไรพวกนี้ของปืนไฟฟ้านะ ของเรามีสองแบบนะครับ สองเครื่องมันทำงานต่างกันนะ มันชาร์จได้เหมือนกันแหละ แต่ว่า คุณสมบัติอะมันต่างกัน เดี๋ยวไว้ว่างๆก็จะมาคุยให้ฟังแล้วกันนะ ตรงนี้ก็เป็นอุปกรณ์แต่งปืนนะครับ แบตเตอรี่อะไรพวกนี้นะครับ นี่แบตเตอรี่ปืนไฟฟ้า taser taser แบบนี้ก็แพงนะครับ ไม่ถูกนะ เห็นตัวเล็กๆแบบเนี้ย ตัวละพันกว่าบาทนะ สองอันนี้ก็สามพันนะครับ ไฟฉาย ไฟฉายตัวนี้ไม่แพง ห้าสิบบาท อันนี้เป็นเหมือน dummy อ่ะ มันก็มีไฟนะ แต่มันไม่ค่อยสว่าง มันเป็นเหมือน dummy มากกว่านะ เอาไว้ติดสวยๆนะครับ ตัวแปลงปลั๊ก แล้วก็ตัววัดเซลล์แบตอะไรพวกนี้นะครับ ปืนไฟฟ้ามันต้องใช้อุปกรณ์เยอะนะ แล้วก็ของแต่งมันก็จะเยอะด้วยนะ ถ้าใครเล่นแบบจริงจังเลยก็ อาจจะเสียเงินเยอะเลยนะ หลายบาทเลยนะ ปืนไฟฟ้า ต้องหาตู้มาใส่นะ <laughs> ตู้แบบนี้ก็ประมาณ สี่ห้าร้อยมั้งประมาณเนี้ย ก็ซื้อมาใส่ให้มันเป็นระเบียบได้นะ อันนี้อะไรแส้ แส้ตัวนี้น่าจะเป็นคนจีนนะนะ เพราะว่ามีแส้ มุกอะไรวะเนี่ย <laughs> ตัวใหม่ที่ซื้อมานะ Galaxy ตู้ไม่พอใส่นะครับ ข้างล่างก็เป็นแบงก์กัน อันนี้ก็เป็นปืน BB gun ที่เราซื้อมานะ อี เอ็น ซี นะครับ อี เอ็น ซี ก็บอกนี้รู้สึกว่าจะซื้อมาจาก น้าบอยนะน้าบอยปืนจีนนะครับตัวเนี้ยน้าบอย ช่วยเขา ช่วยอุดหนุนนะครับ ดูคลิปเขาบ่อยก็อยากซื้อก็เลยลองสั่งมา แต่ไม่ได้เล่นหรอก เพราะว่าเรามีโมเดลก๊อกอยู่แล้วนะ อันนี้ก็เป็น พี ศูนย์ แปด นะครับ มือสองที่ได้มาจากบางค้านะ อันนี้ อาร์ สามสิบเอ็ด อันนี้ซื้อจากไหนนะ จำจำร้านนะ อ๋อเพื่อนเพื่อนของน้าบอยนะครับ ร้านติ๊กฮอบบี้มั้งอันเนี้ย น่าจะใช่ติ๊กฮอบบี้แหละ ชั้นนี้ก็มีสี่กระบอก Magnum Research เอ ดับเบิลยู Custom หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ไอตัว Desert Eagle เนี่ยไม่ค่อยได้ยิงนะ ว่ามันหนักนะครับ ปืนมันกระบอกค่อนข้างใหญ่อะแล้วก็หนัก เดี๋ยวจะมา เล่นให้ดูแล้วกันนะ ถัดไปนะครับ บางทีมันมีหลายๆรุ่นนะมันก็ไม่ค่อยได้เล่นนะนะ เน้นสะสมนะครับ เอาไว้ตั้งโชว์ในอนาคตนะเนาะ เพื่อ อายุเยอะแล้วทำอะไรไม่ไหวก็นั่งดูปืน BB gun ที่สะสมมาเนี่ย <laughs> อันนี้อะไร GoPro GoPro ชุดนี้ก็แพงนะ ไม่ถูกนะเนี่ยโวต้ากับไอตัว GoPro อะ ที่ซื้อมานี่ก็ GoPro ก็หมื่นกว่าบาท หมื่นห้า โวต้าก็อีกประมาณหกพันนะตอนที่ซื้อ ก็ประมาณสองหมื่นอ่ะเนี่ยวางง่อยๆอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ค่อยได้ใช้ ใช้ของไม่คุ้มหรอกเราอ่ะ ซื้อมาแล้วก็จะเก็บซะส่วนใหญ่นะ อันนี้ก็เป็น Mauser นะครับ ซี เก้าสิบหก ของ Umarex นะครับเนี่ย Legend Umarex ข้างล่างก็เป็น เค เจ Work ซี แซด นะครับ ซี แซด ก็ไม่ค่อยได้ยิงเท่าไหร่ ซี แซด อันนี้เป็น เค ดับเบิลยู ซี นะครับ ข้างล่างนี้เป็นกล่อง เอ็ม เค Suki ไม่ใช่ เอ็ม เค วัน ข้างล่างอันนี้ก็จะเป็นลูกโม่ซะส่วนใหญ่นะ กล่องเขียวนี่ก็เป็นแดนนะครับ แดนเจ็ดหนึ่งห้า แล้วก็วินกันนะครับ วินกันเราชอบนะ เราว่ามันยิงสนุกดีนะวินกันอ่ะ มันออกแบบมาให้เรายิงเล่นนะวินกัน ก็เป็น Umarex นะครับ ซี พี เก้าสิบเก้า Compact แล้วก็มีแก๊สอะไรพวกนี้ แก๊ส ซี โอ ทู นะ หลายยี่ห้อนะ เราเคยทำรีวิวไปแล้วอ่ะ ใคร สงสัยก็ลองไปดูแล้วกันนะ ที่เราทดสอบแก๊สอะ แก๊สแรงกับปืนแรงอะไรเนี่ย ชื่อคลิปประมาณนั้นกระสุนเดซี่อ่ะ สี่จุดห้า มิลอ่ะ มันมี ลูกแก้ว ลูกพลาสติกด้วยนะ นี่เป็นลูกแก้วนะ ลูกแก้วนี้มันยิงไม่ค่อยได้นะ มันเบาเกินไปนะครับ มันปิวเนาะ ปืนเขาออกแบบมาให้ยิงลูกเหล็กอะ ลูกพลาสติกก็ยิงได้ไหม ก็ยิงได้นะ แต่ว่าราคาแพงนะ ดูราคาดิ ซื้อกระสุนหกมิลได้สองถุง โคตรแพง นี่ก็ที่อยู่ข้างนอกนะ ไม่มีตู้ใส่ แอร์เฟสนะ เอาไว้จับเล่นนะเนี่ย เราชอบจับเล่น เราก็เลยเอาวางไว้แบบนี้นะ เวลานั่งกินกาแฟแล้วก็จับเล่นนะ ก็ถ้าใครชอบก็ลองดู BB Gun เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกัน ก็ไม่อันตรายมากนะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมาเล่าให้ฟังแล้วกัน ว่าปืนลั่นมันลั่นเพราะอะไรนะ มีเหตุอะไรที่ทำให้ปืนมันลั่นได้นะ ก็เป็นประมาณนี้กันนะ อันนี้ก็ยิงไม่ได้ <laughs> เอาไว้ตั้งโชว์ โอเคก็ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เป็นการคิด เป็นการพูดคุยนะ เพื่อความบันเทิงแล้วกันนะครับ ใครชอบก็ คอยติดตามรับชมแล้วกันว่าจะมาพูดเรื่องอะไรให้ฟังอีกนะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ